Sit up sit up sit up เขาไม่ทำอย่างนั้นนะ เอาเร็วเอาเร็ว เอาเร็วเชียร์ sit up ลูก
ไม่ใช่ sit up นะทำให้อัพแบบนี้เขาจะยกไปยกขึ้น
ใครเขา sit up กันอย่างนั้น ต้องทำเองนี่ลุกขึ้นเองลุกขึ้นเอง
ไม่ทำไม่เป็น
เอาโซนทำสิทำให้เชียร์ดูสิลูก
ไม่ทำให้ดู
เอา sit up เอาทำให้ดูสิ
เฮียคุณจะทำให้ดูไหมครับ
Sit up โซน sit up ให้ดูหน่อยเชียร์นั่งทับขาให้โซน ไปสิลูก
นั่งเท้าด้วย
โอ้สุดยอดเลยคนนี้ คนนี้เก่งมากจะได้10 ครั้งไหม
ค่ะ
10 ครั้งเลยเหรออ่ะ sit up หนึ่ง โอ้ เอาดิเอาดิหนึ่งครั้งละ สอง เอาดิ เอาพ่อทับขาให้ไหม เอา ขึ้นมา เอา อือหืออือหืออือหือ อือหืออือหือ จบแล้วใช่ไหมเนี่ยได้แค่ครั้งเดียวเนี่ยเหรอ
ก็เชียร์หัวเราะอยู่นะ ก็เชียร์หัวเราะอยู่นะ